สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่ชื่อว่า Monterrey แคลิฟอร์เนียนะคะ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของโลกเลยทีเดียวนะคะ นักท่องเที่ยวหลายๆคนที่มาที่ Monterrey นี้นะคะ ก็จะพลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะต้องมาเยี่ยมชมที่แห่งนี้นะคะ เห็นวิวไหมคะ สวยไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ที่เราเรียกว่า Fisherman Wharf นะคะ หรือว่าท่าเรือนะคะของมอนเทเรนั่นเอง หรือคนท้องถิ่นที่นี่นะคะ เรียกกันว่า The Wharf ค่ะ คนที่มาเที่ยวที่ The Wharf นี้นะคะ เขาก็จะมารับประทานอาหารทะเลนะคะ ซึ่งมีให้เลือกมาหลากหลายมากมายเลยนะคะออยู่ตรงที่ The Wharf นี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หลายๆคนก็อาจจะไปดูเขาเรียกว่า whale watching หรือว่าไปดูปลาวาฬนั่นเองนะคะ นั่งเรือออกไปดูปลาวาฬซึ่งอาจารย์เคยไปดูแล้วนะคะ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่านั่งเรือเล็กแล้วมันจะเมาเรือนะคะ ถ้าใครที่เมาเรือนะคะ ไม่แนะนำนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าเกิดใครที่มาในแถบมอนเทเรนี้นะคะ แนะนำให้มาที่ The Fisherman Wharf นะคะ มาลองชิมอาหารทะเลอร่อยๆที่นี่กันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะที่เราจะเห็นนะคะ เมื่อมาถึงบริเวณ The Wharf ตรงนี้นะคะ โอ้โห แมวน้ำเยอะมากได้ยินเสียงไหมคะ สมัยก่อนที่อาจารย์อยู่ยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องไปสวนสัตว์เลยนะคะ แมวน้ำเยอะมาก เขาก็จะมาว่ายน้ำเล่น แล้วก็มาอยู่ตามโขดหินนะคะ น้ำทะเลบริเวณมอนเทเรเนี่ยนะคะ ก็คือชายหาดเนี่ยเขาจะสั้นมาก แล้วก็พอลงไปน้ำจะลึกเลยนะคะ โอ้ เห็นไหมคะ แมวน้ำเยอะมากค่ะ และนักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆเลยนะคะ มาคอยเก็บภาพแมวน้ำนะคะ ทางเดินนะคะ ตรงนี้ด้านซ้ายเราจะเห็นว่าเป็น เหมือนกับพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ขายพวกของที่ระลึกหรือ gift shop นะคะ ตรงนี้เป็นทางเดินเข้าไปนะคะ บริเวณนี้นะคะ ร้านอาหารจะอยู่สองข้างทางแล้วเยอะมากๆเลยค่ะ มอนเทเรนี่เป็นเมืองที่อาจารย์เคยอยู่เมื่ออยู่เป็นเวลาประมาณ สี่ ปีนะคะ เป็นเมืองที่น่ารักนะคะ เล็กๆ แล้วอาจารย์ชอบมากเนื่องจากว่าอาจารย์เคยโตที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็ลักษณะของเมืองเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเมืองเล็กๆแบบภูเก็ตนะคะ ตรงนี้เรามาถึงแล้วนะคะ Old Fisherman's Wharf นะคะ หรือท่าท่าเรือนะคะ ตรงนี้นะคะ ท่าเรือชาวประมงนะ Fisherman นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นแหล่งที่ซื้อขาย มีของที่ระลึก แล้วก็เป็นร้านอาหารนะคะ เห็นไหมคะ เมืองน่ารักไหมเอ่ย ถนนที่เราเดินไปนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่คนเขาจะมาก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะ แล้วก็ clam chowder นะคะ หรือว่าเป็นครีมซุปครีมนะคะ ที่เป็นเอ่อ ของหอยนะคะ มีมีถ้วยเล็กๆให้ทานนะคะ ซุปหอยเนี่ยบางทีเขาก็จะใส่ในขนมปังนะคะ เขาจะเจาะขนมปังให้เป็นรูแล้วก็เอาซุปนะคะ เทเทลงไปนะคะในนั้น เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยให้มาลองดูอีกทีนะคะ อันนี้จะเป็น ร้านขายของที่ระลึกนะคะ ที่นี่ อันนี้ก็ร้านขายของที่ระลึกอีกแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้นะ The Wharf General Store มีของที่ระลึกมากมายนะคะ ตรงนี้ และร้านโปรดอาจารย์เลยค่ะ ชอบมากที่สุดคือร้านนี้ ร้านอะไรเอ่ย Wharf Chocolate Factory นะคะ มันเป็นร้านเล็กๆที่ขาย พวกเอ่อ candy อ่ะขนมลูกอมนะคะ ช็อกโกแลตต่างๆนะคะ เดี๋ยวลองไปดูนะคะ โอ้ลูกอมใหญ่มากๆนะคะ ลองดูนะคะ เราเข้าไปดูกันดีกว่า เห็นไหมคะ มีลูกอมให้เลือกเยอะมาก ลูกอมแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะทำมาจาก sea salt หรือว่าเป็นเกลือทะเลนะคะ มีส่วนผสมของเกลือทะเลนะคะ เราดูสิคะ ลูกอมเป็นแท่งๆเยอะมาก แท่งนี้นะคะ แท่งละประมาณหกเหรียญอะ ห้าเหรียญเก้าสิบเก้า แบบนี้นะ แล้วก็ฝรั่งก็ชอบลูกอมเนี่ย ลูกสาวอาจารย์ตอนเด็กๆก็เคยซื้อนะแบบเนี้ย ลูกมันใหญ่มาก ลองเทียบกับมือนะคะ ลูกใหญ่มากนะ แล้วก็อันนี้อีก ถ้าเทียบกับมือเรานะคะ ขนาดนี้เลย พวกลูกอมต่างๆนะคะ พวกนี้นะ แล้วนอกจากลูกอมก็จะมีพวกเยลลี่ เป็นร้านที่ยังไงเด็กๆมาก็ชอบมากแน่นอนนะคะ นอกจากนั้นยังขายไอติมด้วย ทริปนี้มามอนเทเรนี่กินเยอะมากนะคะ แล้วที่อาจารย์ชอบมากๆค่ะ ที่นี่คือมีช็อกโกแลตแบบหลากหลายมากๆให้เลือกนะคะ ลองดูนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง เนี่ย ช็อกโกแลตที่นี่นะคะ น่ากินไหมคะ แล้วก็จะมีพวกแอปเปิลนะคะ ชุบคาราเมลกับถั่วค่ะ พวกนี้นะ บางทีก็มีชุบช็อกโกแลตด้วย มาชุบมัชเมลโล่ด้วยนะคะ แล้วก็มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม พวกนี้จะเป็นพวกส้มนะคะ เคลือบช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมีให้เลือกเยอะมาก แล้วหลากหลายมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่าชื่อร้านบอกแล้วนะคะ เป็นโรงงานช็อกโกแลตนะคะ Chocolate Factory นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยมาซื้ออีกทีเนาะ ชอบมากๆ จริงๆมันก็ไม่ดีกับสุขภาพนะ แต่ว่า <laughs> ชอบค่ะ แล้วที่คนก็ชอบกินอีกอันนึงก็จะเป็นพวกป๊อปคอร์นเคลือบคาราเมลค่ะ แบบนี้นะคะ และอันนี้นะคะเหมือนน้ำตาลกรวดนะคะ เสียบเอ่อไม้นะคะ เป็นแท่งๆ ร้านบางร้านยังไม่เปิดนะคะ ตอนนี้บางบางบางร้านก็จะเปิดตอนเย็น อันนี้ก็จะมีหน้าร้านนะคะ ที่เขาเอ่อโชว์ให้ดูว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ ทริปนี้มาแค่สองวันก็จะมีเวลาไม่พอที่จะมานั่ง รีวิวอาหารให้ดูเนาะ อันนี้นะคะ เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ขายลูกอมนะ ร้านนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวดูสิคะ Carousel Carousel Candy Carousel Candy ค่ะ เป็นอีกร้านหนึ่งที่ขายลูกอมและช็อกโกแลตค่ะ มีพวกมิลค์เชคต่างๆด้วยนะคะ สายไหม เห็นไหมคะ ไอติมนะคะ ป๊อปคอร์น พวกนี้ค่ะ ลองไปดูกันใกล้ๆ มาแล้วนะคะ สดใหม่ๆเลยช็อกโกแลตเอ่อไอแอปเปิลเคลือบคาราเมล ตรงนี้ Pirate Cove นะคะ เป็นร้านขายของที่ระลึก อันนี้ เห็นไหมคะ ถาดนั้นนะคะ เป็นกระเทียมอบ แล้วอย่างที่บอกอะค่ะ ขึ้นชื่อเลยนะคะ ก็คือ bread bowl เป็นถ้วยขนมปังแล้วก็ใส่ครีม ซุปครีม clam chowder นะคะ ถ้วยละ สิบสี่ เหรียญค่ะ ปกติสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะมีเหมือนกับซุป clam chowder นะคะ อยู่ตามริมข้างทางเนี่ยเขาจะตักให้เราชิมเลยค่ะ อาจารย์คิดว่าอุยตอนแรกก็ตั้งใจเต็มที่นะ มากินฟรีเลยนะ <laughs> เพราะว่าทุกร้านแทบทุกร้านนะคะเขาจะให้เราลองชิมตัวซุปครีมหอยของเขาอะนะคะ บางทีเราลองทุกๆร้านเราก็จะอิ่มไปได้เลยนะ แต่วันนี้ไม่มีให้ลองค่ะ สงสัยเราต้องซื้อแล้วค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นในช่วงของ pandemic เนาะ อาจจะเป็นช่วงของโควิดนะคะ เขาก็เลยไม่มีการแจกซุปครีมอันนี้ให้นะคะ ร้านอาหารทะเลนะคะ มีหอยนางรมด้วย อุ้ยหมาน่ารัก ตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นเป็นศูนย์ที่เรียกว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถซื้อตั๋วนะคะ แล้วก็ขึ้นเรือไปชมปลาวาฬนะ Monterey Bay Watching เห็นไหมคะ Bay นี่ค่ะ ซื้อตั๋วตรงนี้เราก็จะขึ้นเรือนะคะ ออกไปไม่ไกลนะคะ อาจจะได้เห็นปลาวาฬนะ แต่บอกอย่างที่บอกนะคะ ถ้าคนที่เมาเรือเนี่ยไม่ควรไปนะคะ ไม่แนะนำนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงอาจารย์ขอตัวไปช้อปปิ้งซื้อของที่ระลึกก่อนนะคะ ไปดูซิเขาขายอะไรบ้างนะคะ ถ้ายังไงนี่ชอบไหมคะ The Wharf Monterey นะคะ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ